สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม็กกี้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยกันทำถุงยังชีพนะคะ ไปแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ หรือว่าผู้ป่วยนะคะที่ไม่สามารถออกไปจับจ่ายซื้อของข้างนอกได้นะคะ จะต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียว เราก็จะส่งถุงยังชีพไปแจกนะคะ มีเพื่อนๆร่วมบุญมากับแม็กกี้หลายคนเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และวันนี้นะคะแม็กกี้แล้วก็เพื่อนๆของแม็กกี้นะคะ ก็ช่วยกันสมทบนะคะ กระชายขาวนะคะ เป็นยากระชายนะคะ ใส่ในถุงยังชีพด้วย เพื่อที่จะนำไปแจกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไหมคะว่าในถุงยังชีพมีอะไรบ้างค่ะ วันนี้แม็กกี้นะคะก็นำกระชายนะคะมาร่วมกับถุงยังชีพด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ที่ร่วมบุญกันมาด้วยนะคะ แล้วก็กุ๊กกิ๊กนะคะ ก็ได้เตรียมถุงยังชีพไว้ให้พร้อมแล้วแม็กกี้ก็เลยเอากระชายมาร่วมบุญด้วยค่ะ ภายในถุงยังชีพนะคะ ก็จะมีกระชายขาวด้วย ของใช้ต่างๆ อืม น้ำดื่มนะคะ มีผ้าอนามัย มีสบู่ แปรงสีฟัน น้ำยาล้างจาน แล้วก็มีหน้ากากนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ จาก Ttcmotor ด้วยค่ะ นี่ตอนนี้ถุงยังชีพก็พร้อมแล้วนะคะ แพ็คขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงแม็กกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งทีมแพทย์นะคะ พยาบาลจิตอาสาทุกคนนะคะ หรือว่าผู้ที่มีผลกระทบผู้ป่วยนะคะ ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ และแม็กกี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ร่วมบุญกระชายสกัดมากับแม็กกี้นะคะ นี่เป็นยานะคะ ใส่ไปในถุงยังชีพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ สู้ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ได้นะคะ ติดตามคลิปต่อๆไปของแม็กกี้ได้นะคะ บ๊ายบาย